ไง เฮ้ยทำไรเหมือนมันจะต่อยนะ
สวัสดี
ฉันเซนิสึ เจ้าหมอนี่ใครเนี่ยอะไรของแกเนี่ยอย่าทำฉัน ปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด ไม่ตายปะ จิ้ม เฮ้ยจ้ะ มันโดนปะเนี่ย ทำไมตอนแรกเหมือนไม่โดนวะ skill นี้ก็เบาเกินนะ <laughs> สี่ร้อย
มันดาบอะไรอ่ะ
ดาบสายฟ้าน่ะ <laughs> ไม่บอกว่าดาบรอนะ
เดี๋ยวอะไรทะเลไหน
เปล่า
หา
ฉันได้มันมาจาก Demon Slayer น่ะ <laughs> ปั่นปั่น
นั่นคือลูกศิษย์โซโลอ่ะ
ไม่ใช่ฉันคือลูกศิษย์อะไรนะจำ <laughs> จำชื่ออาจารย์ไม่ได้อาจารย์ที่ เป็นผู้เฒ่าฉันคือเซนิสึนะ
อาจารย์ของนายสอนนายสลับมิติเหรอ
ใช่เขาจะแซวเรานะว่าเรามาผิดมิติเรามาผิดเซิร์ฟมาผิด map อย่างเงี้ยมาผิดเรื่องทำไมใครก็มา map นี้ได้เอออันนี้ลูฟี่นี่ไงอันนี้มาถูก map ไงนั่นคือลูฟี่เหรอ
What the hell ทำไมขโมยคิวฉัน
อ้าวลูฟี่ไปขโมยคิวเขา ฉันไม่ได้ขโมย <laughs> ไปไหนวะทำไมเวลหนึ่งมาเนี่ยสวัสดี เฮ้ยใจเย็น <laughs> จะเห็นหน้ากันก็จะบวกเวลหนึ่งยังจะบวกอ่ะ นายเลือดร้อนเกินไปแล้วเจ้าหนุ่มเอาโดดขึ้นมาทัน อ้าวไม่มาว่ะ อ้าวจะมาอ้าวจะมาหรือไม่มา
โอไอ
ไงมีคนบอกผมว่า โอ ไอ เป็นภาษาญี่ปุ่น
พิษฟุตะ
นายเป็นคนญี่ปุ่นนะ
ไม่
อ้าวเขาบอกว่าไม่มีคนบอก โอ ไอ เป็นแบบออสแบบทักทายแบบญี่ปุ่นเวียดนามเหรอ
ฟุตะ
ฟุตตานี่มันก็คือไอ้เมดาไม่ใช่เหรอเมดาโอมาฟุตตา
ไม่
บราซิลเออบราซิล เริ่มจำได้ละอ๋อโอเคสงสัยต้องไปเรียนภาษาบราซิลบราซิลนี่เจอบ่อยนะ
ฟุตะ
โนฟุตตา
พอเฟวะ
สวัสดีภาษาอังกฤษเถอะ
พวกเรา please
<laughs> พี่แล้วก็ไปช่วยฉัน Blox Fruits ช่วยอะไรฟาร์มเวลนายเห็นเนซุโกะไหมอะพีทฟูดโอเคไม่น่าจะเห็นเฮ้ยนี่มันลูฟี่นายคือลูฟี่เหรอ
ใช่สเตรส
พิมพ์อะไรวะเนี่ย อะไรมาตีวะเนี่ย นั่งรถเข็นวะ ไม่ดินั่งรถเขาเรียกว่าอะไรรถไอซ์สกีไอซ์สเก็ตหรือไอซ์สกีวะโจมตีทำไมเนี่ย noob <laughs> มันพิมพ์ noob แล้วก็ออกโบพีทฟอร์ด นายคือลูฟี่เหรอนายยังไม่ตอบเลยอ่ะใช่ประเด็นคือลูฟี่แต่ดูอวตารเอาคนละสีมาลูฟี่ใช้ผลยางนะ
ไม่กิโล
งั้นนายก็ไม่ใช่ลูฟี่สิเทส <laughs> เทสอะไรวะ พูดเป็นคิงเลกาซี่ไปได้
ไง
นาว เขาแค่ทักทายเฉยๆเอ้ยฆ่าเขาทำไมล่ะนายเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วตายแน่ตายแน่พีทพราวไม่นายตีฉันน่ะเนี่ยดูดิ
ฆ่าฉันทำไม
เดี๋ยวเวลาหลับ
ปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด
ฟุบ <laughs> ไม่ตาย เฮ้ยไม่เข้าเลยเหรอ skill เบาเกิน สายฟ้าฟาด แล้วมันเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้เวลแปดร้อยว่าอยู่ทำไมมันถึก สายฟ้าฟาด ตุ่มตำโอเคเขาตายละ
เย่
เจ้าคนชั่ว
ใช่
พีทพาว
<laughs> ยังกล้ามาขอผลอีก
อย่ามาขอนะ
เจอลูฟี่อีกแล้วเหรอไงลูฟี่ได้ผลน้ำแข็งไง
เซนิสึ
นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะรู้จักเราด้วย
ฉันกำลังฟาร์ม full body ฮาคิ
โอเคมีคนถูกฆ่าตายอีกแล้ว ฆ่าเขาทำไมเนี่ย
โทษทีเบเบ
สวัสดีพิมพ์ไม่ได้อ้าวอย่าบอกนะว่าแชทจะล่ม
ให้
นายเห็นเนสโกะไหมอ่ะ
ไม่เห็นนะ
โอ้ my god
อะไรอ่ะ
อ่าไม่มีอะไร
มาปั่นปะเนี่ย
ได้โปรดออกไปพวกเราต้องการที่จะเล่นแบบสงบสงบ
<laughs> ใครก่อกวนใครมากวนพวกนายเหรอคนนี้นะคนที่เป็นผลลาวาเขามาปั่นเวลหกร้อยแล้วแต่ว่ามาปั่นที่ก่อนนี้
The Magma Guy
โอเครอแป๊บนะหลับหลับ ปานอัศนีสายฟ้าฟาด ไม่ตาย
เรียบร้อยละ
เอาเว้ยมันหายไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยอุตส่าห์จัดการให้เมื่อกี้อสูรหรือเปล่าตอนนั้นอะ เฮ้ยอสูรหันมาทำไม
ไงสวัสดี
นายคืออสูรเหรอ
ไง
ใครมาไงด้วย
เปล่า
โอ้โอเค ให้โล่งใจหน่อยพอดีว่าฉันกลัวอสูรน่ะ
ฉันมีเวนอม
ฉันมีปานอัศนี
บาย
โชว์ดาบหน่อยดาบของฉันเหรอ
ใช่
โชว์โชว์ ฮึบ
เท่
ขอบใจนะ
โบรเอามาจากทะเลที่สองเหรอ
ใช่ ใครมาตีอีกแล้วเนี่ย
ขี้เกียจหลับแล้วน่ะ
อย่าฆ่าฉันเลยไปแล้ว
เซนิสึ
ใครเรียกวะไง เฮ้ย ไป หมอนี่ไม่ใช่คนเรียกเรา <laughs> ใครวะเนี่ย คนประตูซะด้วย
ในเวลาหลับ
ปานอัศนีกระบวนท่าที่เจ็ดเทพสายฟ้าโฮโนอิคาซึจิ
ตุมตำตุมตำ อย่า อันนี้มันบ้าไปไหน ไม่ตามไม่ตาม ตามไปโดนเหลี่ยมแน่ <laughs> มันกลับมาแล้ว ฮึบมันหลบอ่ะ ตุ่ม <laughs> เผาเงือกด้วยใครเอาลงวะนี่ดิ บุ๊บบุ๊บบุ๊บโจกโจก อือ ดูดิว่าเขาจะหนีไหม เอ้าเราว้ามาพอดี <laughs> โคตรสวยคือว่าผลประตูเนี่ยทุกคนระวังด้วยนะมันมีลาวาตรงนี้นะ เนี่ย มันจะชอบว้าไปตรงนี้ มา ตุ่ม เฮ้ยไดแม็กมาเอา สายฟ้าฟาด <laughs> โดน ตุ่ม มันเขาจะพยายามไปตรงน้ำนะ เผาเงือกก็เงี้ย ตุ่มโดน ไปจมน้ำจมน้ำ ว่ายน้ำสนุกไหมเพื่อน อู้โดนว่ะ ตุ่มตุ่มวันนี้มันผ่าโดนไหมเนี่ย เอานี่ไปเกณฑ์ ฟัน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 โจกโจกแล้วก็โจก แล้วก็ลงน้ำไง ตุ่มโดนว่ะ จะว้าไปไหนอีกเนี่ย <laughs> ว้ากลับมาที่เดิม เอานี่ไปเกณฑ์ ตุ้มตุ้ม <laughs> เผาเงือก แล้วเขาก็เป็นประตูแล้วก็หนีไปเรื่อย พอเผามาแล้วก็กดเผาอย่างเงี้ยเหรอขี้เกียจสู้แล้วนะเว้ย ตุ้ม ตุ้มเนี่ยมันก็กดเผา <laughs> ไม่เข้าอีก แต่เราจะตอดไปเรื่อยมาขึ้นฝั่งมาขึ้นฝั่งแล้วถ้าเราตามเขาไปตรงน้ำอ่ะแล้วเขาก็จะวาร์ปกลับมาเกาะลาวาไว้ ตุ้ม อืมจกเข้าไป จกลงน้ำเราเนี่ยลงไปซ่าอย่ากลับมาอีกรอเลือดรีแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ยนายเห็นอะไรนั่นไหม มันจะมีคนร่วมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นพาด้วยนั่นน่ะ ไม่เอาเพื่อนไป พามาแล้ว เออได้แต่โคตรถึกเลย อ้าวโดนฆ่าแล้วโดนเก็บ ตุ้มตุ้มจกมันอือ อย่า ไปแล้วเด้อ พาเกียนเกิน ต้องรอเปิดเผาฮะ อุ้ยใส่เข้าไป เฮ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ยพาหนีลงน้ำเหมือนกันนั่นน่ะ แล้ว skill เรามันลงน้ำยากอะดิ ไปซะ สวัสดีใช้ผลกิโร เดี๋ยวเราจะสุ่มผลให้คนนี้กันนะ
สวัสดี
นายต้องการผลไหม
ต้องการสิ
เดี๋ยวผมไปสุ่มมาให้นะ รออยู่นี่ล่ะ
โอเค
เป็นเซนิสึแล้วจะได้ผลเท โบอุ้ยแมกมาวะ ได้แล้วนี่ เอานี่ไป
ขอบคุณ
ลาก่อนนะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เซนิสึด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน